ดงแล้วเนี่ย
เออมันไม่เป็นเน่าอย่างก่อน
อืม
ก่อน
แต่ก่อนมันเปื่อยเฟะเลยใช่ไหม
เปื่อย
หนูเจอมาแบบมันน่ากลัวมากเลยนะ แต่นี่อ๋อนี่นี่ไม่เจ็บใช่ไหมป้า
เจ็บ
ที่ไปเอาที่บ้านที่บ้านยังไม่แกะอีกสองขวด
อือฮึ
ซื้อสำรองไว้
มายังอยู่
อยู่อีกสองขวดในขวดนี้จะหมดแล้ว
ไอ้
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวกินพรุ่งนี้ใช้
ยัง
มื้อเดียว
ไอ้ยังขวด
ถือว่าแห้งดีเหมือนกันนะลุงนะ ลุงทำปั่นอย่างนี้กี่กี่ครั้งกี่รอบคะกว่าจะแต่แต่ละครั้งที่ทำความสะอาดให้ป้าเนี่ย
เอาที่สามอันสามครั้งที่นั่นเปียก
สำลีชุบน้ำร้อนนะนะ
ชุบน้ำนี่ แล้วก็มาปั่นยานี้สองอัน
เออนี่
นี่กองใหม่แล้ว
อืมแล้วแล้วแล้วขวดนั้นล่ะ
ขวดนั้นจวนหมดยัง
ขวดนั้นอยู่ข้างในนู่นไง
จวนหมดยัง
อืม
ฮะเขาเราไม่ว่าแล้วเขามีแต่งานเมียก็บอกบ้านเขามีแต่งาน
เอาจุ่มเอาจุ่มแล้วอ๋อ
เมียเขาเนี่ยรูปร่างเนี้ย
มีแต่งานเนี่ย
บีบหยดใส่อันนี้เลยคุณลุง
ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเลยรูปร่างนี้เลยอ่ะ
บ้านเขามีแต่งาน
เออคนนี้รูปร่างนี้แต่ดูดีนะ
นี่ก็มีล้างเช็ดไปทีนี้
ฮะ
เขา กลาง
ก็
อ๋อ
วันเนี่ยเขามาหาเราไม่
ต้องทาใหม่
แต่ก็คือใช้น้ำยาของขวดนี้เลยใช่ไหมคุณลุง
ได้เราเขามาได้แต่กลางคืนทั้งปีทั้งกี่ปีกี่ปีกูมา
ฮะ
ใช้น้ำยานี่น่ะนะ
แต่ จริง
ขวดนี้แบ่งแบ่งมาใส่
ที่เช็ดเนี่ยนะ จ้ะ
สาบานเลยว่า
อืม ทึ่งเหมือนกันเหรอว่ามันแห้งแห้งเยอะเลยนะคุณลุง
เจ็บไข้อ่ะกูไม่มีรถไปก็ให้มันตายคาบ้านเลยไม่ไปแล้วรถ
เนี่ยตอนนั้นมันเป็นแผลไปหมดเลยนะ
นะ
มันพอกสำลีดีขึ้นเยอะเลย
ไอ้ลูกเราไม่ได้ไอ้สะใภ้
พอกสำลีดี
เออเอาเอายาเอายานี่ใส่อะนะลุง
เมื่อวานก็ยัง เมื่อวานนี้ก็ยังบอกยายแก่เขาเลยบอกยายแก่เป็นเบาหวานนะให้ซื้อ
ยาเนี่ยพอกเนี่ย มันพอก
อืม
โสมมามากินไว้เขาบอกว่า
เปียก ไหลมาก็ทานี่เลย
ตะเกียนบอกว่ากินอะไรเยอะแยะกินไม่ได้บอกว่ากินเข้าไปเถอะมัน
อืม
ดันไว้นะ
เออ
อืม
เออนั่นแหละค่ะ หยดใส่อันนี้เลย
เนี่ยหยดหยดใส่ไม่ดีไม่เหมือน
ยาขังอยู่ในแผลเลย
มันไปเอามาจากไหนนะเปรี้ยวแล้วก็ไม่มีหวานหวานบ้างเลย
ช่วยป้าได้แล้วตอนเนี้ย
ได้
ได้แล้วใช่ไหม ก็ดีขึ้นขนาดนี้เนาะ
นะ
แล้วแล้วลุงเอาให้ป้าทานยังไง
รถฝางเนี่ยเช้าเย็น
ฝาฝาขวดเขานี่นะ
ฝาหนึ่งเทใส่น้ำใส่
ฝาขวดนี่แหละ
ตามด้วยน้ำอุ่นไหม
แก้ว
น้ำอุ่นนี่น้ำ ให้ยก
อ่ะอันนี้น้ำน้ำน้ำล้างแผลป้า
ไม่ใช่น้ำนี่นะ
<laughs> คุณลุง
น้ำอุ่นน้ำกระติกนี้เนี่ย
น้ำเหมือนน้ำคน
จ้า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  ใส่น้ำครึ่งแก้วอะนะเอาพอลินาคดีฝาหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวตามอีกด้วยหน่อย
อ๋อให้ให้ป้าทานเช้าเย็นนะ
เช้าเย็น ฉันทานเวลาเย็น
อ๋อนี่นี่คือหยดใส่แผลเลย
ฉันทานเวลาเย็นครึ่งฝา
เนี่ยอย่างนี้ถึงจะขังเนี่ยลุงจิตทำที่หลังทำอย่างนี้นะจะได้ขังเนี่ย
เออ เออ เออ
อ่าหยดใส่แผลเลยเดี๋ยวมันก็ซึมเข้า
เออ
อ่าจ้าจ้านั่นแหละ
เมื่อเช้าก็ได้กินยาห้าโมงเช้า
ไม่
อ๋อ
ว่าเช้านี้ทำกับข้าวทำอะไรอะไรต
ครับจากแผลที่ว่าป้าสมจิตนะครับ ที่ว่าหมอที่ว่าจะตัดขานะครับ แต่กินพอลิน่าเคดีหมดไปหกขวดนะครับ ตอนนี้ถือว่าแผลหายสนิทนะครับ นี่ก็คือภาพล่าสุดนะครับ ที่ป้าสมจิตที่ว่าหมอจะตัดขานะครับ แต่ตอนนี้เนาะแผลหายสนิทเลยป้าเนาะ
นะเยี่ยมเลยอ่ะ
เออ เออ
โอ้ยเยี่ยมเลยเหรอเยี่ยมเลยเหรอ
ไหมเหลือไหมเหลือสี่นิ้ว
อ๋อเนาะกับป้ายานี่ดีไหมป้า
ดี
อ่าดีแล้วยังไงป้า
ยกยก ยกมืออย่างนี้
ยกสูงสูง
ยกมือ
เออ
เยี่ยม
สูงสูง
เยี่ยม
โอ
เยี่ยมเยี่ยมเออ
เยี่ยมเลยอ่ะเอ
้
เยี่ยมเยี่ยม
อ